สวัสดีครับ วันนี้ งดเรื่องความแรงนะครับ มาคุยที่อะไรตัวนี้ไม่ทราบมีใครพอรู้ไหมว่ามันคืออะไร อันนี้ผมเรียกภาษาชาวบ้านเข้าใจง่าย ๆนะครับ คือลูกลอยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลูกลอยมันอยู่ตำแหน่งไหนยังไงนะครับ ในรถและมันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่บอกว่ามีน้ำมันอยู่เท่าไหร่คำว่าลูกลอยมาจากจุดนี้ครับ จุดนี้ที่เราเรียกกันว่าลูกลอย ก็คือว่าถ้ามีน้ำมันเนี่ยน้ำมันก็จะพามันลอยขึ้นมา น้ำมันเต็มถังก็หยุดตึ๊กเท่านี้นะครับ น้ำมันหมดก็ตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนจาก ปริมาณน้ำมันที่พาลอยนะครับ ส่งเป็นสัญญาณไฟฟ้าไปบอกที่หน้าปัด เดี๋ยวเป็นยังไง ให้ช่าง Pop รื้อออกมาให้ดูกันในลูกเก่านะครับ ว่ามันเสียแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ Pop ได้ต่อสายนะครับ เข้ากับ รถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เวลา test เนี่ยตอนเนี้ย หน้าปัดเราก็จะเห็นว่าเป็นน้ำมันหมดถัง ถ้าเต็มถังเป็นไงไหน ค่อยๆดันขึ้นอย่างเงี้ย สุดแหละ อ่า ก็สุดสุดแค่นี้ครับผม เต็มถัง เอาเต็มถังเลย แช่ไว้เต็มถังไว้
เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันหมดแต่ไม่รู้ตัวเข็มยังค้างว่ามีน้ำมันอยู่ เราก็เลยต้องมายกเปลี่ยนกัน
โอเค เต็มถัง